สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นคลิป เป็นคลิปยามมื้อแลงเนาะค่ะ อาจารย์แอลก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง ในช่องอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องอาจารย์แอลไว้นี่เด้อค่ะเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ มีคลิปดีๆมาฝากเนาะค่ะเนาะมีคลิปดีๆมาฝากเป็นมื้อนี้ก็เป็นความฝันของคุณยายลีเนาะค่ะ เป็นความฝันของคุณยายลียายลีฝันแม่น เพิ่นฝันคืนวันพระเนาะค่ะ อันนี้ก็จะบ่มีคลิปเก่าให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอาจารย์แอลก็เพิ่งมาลงตัวเลขของงวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าตัวเลขมันสิออกหรือบ่ออกเพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทาง มันเป็นมันเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางที่เอามานำเสนอ ในช่องอาจารย์แอลช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะเนาะในช่องอาจารย์แอลช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์แอลนี่เด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใด ผู้ใดยังบ่ทันได้ฟังเคล็ดลับดีๆอาจารย์แอลลงไว้ในคลิปที่แล้วแล้วเด้อค่ะในคลิปที่แล้วเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับตัวเลข สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนของผู้ใดที่มีเลขแปด สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนของผู้ใดที่มีเลขแปดเนาะค่ะให้ไปฟังในคลิปนั่นเนาะค่ะเนาะ สิมีบอกเนาะค่ะว่าสี่ตัวท้ายเลขแปดนี่คืออีหยังสี่ตัวท้ายนี่บ่แม่นว่าเลขแปดไปอยู่ท้ายเด้อค่ะแต่ภายในสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเนี่ย มีเลขแปดนะคะ กะไปฟังเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะอาจารย์แอลจีเว้าตั้งแต่หนึ่งถึงเลขศูนย์เนาะค่ะเนาะตอนนี้มาถึงเลขแปดแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นของเลขเก้าเนาะค่ะพรุ่งนี้จะเป็นของเลขเก้าว่าเลขเก้านี่ ไผมีสี่ตัวท้ายในเลขเก้านี่เป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะสี่ตัวเด้ สี่โตแต่ว่าถ้ามีเลขเก้าเนาะค่ะรอฟังมืออื่นเนาะมืออื่นก็สิเว้าให้ฟัง แต่ของไอ้เลขแปดก็บอกไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้บ่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเพราะเพราะอาจารย์แอลนี่เว้าเรื่องตัวเลข แต่ละตัวซี่ตัวท้ายจบนี่อาจารย์แอลก็จะบอกว่าเลขตัวใดอยู่น้ำตัวใดแล้วมันบ่ค่อยดี อาจารย์แอลก็จะมีมีวิธีแก้ไขให้หมดเด้อค่ะเพราะว่าอาจารย์แอลเปิดดวงไพ่ยิปซีกับศาสตร์ตัวเลขซี่ตัวท้ายประชาชนนี่ทุกคนมาหลังบ้านก็จะได้วิธีแก้ไขจากอาจารย์แอลเบิร์ดเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มาจากทั้งช่อง YouTube ก็หลายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆที่เพราะอาจารย์แอลได้ปล่อยคลิปไปก็มี มีคนสนใจเข้ามาทักทายอาจารย์แอลกันหลายเนาะค่ะขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ได้แนวทางคุณยายลีฝันแม่นมาฝากเพิ่นฝันคืนวันพระเนาะค่ะเป็นเป็นยายลีที่อยู่อยู่นี่แหละนะก็อยู่นี่นี่แหละค่ะอยู่บ้านของอาจารย์นี่แหละค่ะ พอดีเพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันคืนวันพระ เพิ่นก็ฝันหลายเนาะค่ะเพิ่นก็ให้อาจารย์แอลนี่มาเว้าแนวทางความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นบ่หลายเนาะค่ะเลขเพิ่นมีแค่สามตัว พอดีเพิ่นไปอันเขาเอิ้นว่าหยังก็เพิ่นไปจำศีลเนาะเพิ่นไปเพิ่นไปจำศีลอยู่วัดมาแหมค่ะเพิ่นไปจำศีลอยู่วัดมา แล้วเพิ่นก็นอนฝัน เพิ่นกลับมาเพิ่นก็มาฝันเด้อค่ะเพิ่นกลับมาเพิ่นก็เลยมาฝัน ฝันว่าเขาเว้ากันเนาะค่ะเขาเว้ากันแซวเขาโสเลกันฝันว่าเขาโสเล เขาโสเลกันมือเลขออก เขาก็เว้ากันส่วนซานส่วนซานผู้นั้นก็โสเลขตัวนี้สิมาเลขตัวนั้นสิมาประมาณเนี้ยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็อันนี้ก็คือสิมาอันนั้นก็คือสิมาประมาณเนี่ยค่ะเพิ่นก็เว้ากันผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งเว้ากันโสเลกัน บัดที่นี่ โสเลไปโสเลมาเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ย กูบ่ท่าดอก กลัวเลขกี่ออกเพิ่นก็เว้าแบบประมาณนี้เนาะจ้ะผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นก็เว้ากันแบบจั่งซั้นเนาะ ว่าโอ๊ยกูบ่ท่าดอกเลขมันนานออกกูตื่นเต้นอีหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะใจไอ้เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังตอนเช้านะอาจารย์แล้วก็มามาอัดคลิปประมาณช่วงห้าโมงแลงเนาะค่ะ มาที่นี่ เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ฟังว่าเขาโสเลกันนั่นล่ะตัวนั่นตัวนี้เพิ่นก็เลยว่าเออมันมันนานนี่หยังประมาณเนาะประมาณเนี่ยเนาะค่ะมันนานเพิ่นก็เลยบ่ถ่า พอพอเพิ่นพอเพิ่นบ่ถ่าเพิ่นบ่รอเพิ่นก็เลยกลับมา เพิ่นกลับมาเพิ่นกลับมาเหมือนกับว่าเพิ่นมานอนนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นมานอนเพิ่นมานอนแล้วเพิ่นก็เลย ได้ยินเสียงเขาดีใจกันแตกตึมๆเนาะจ้ะเขาเขาดีใจกันเขาเว้ากันประมาณนี้เนาะค่ะเขาเว้ากันก็แต่ว่าเพิ่นก็จำบ่ได้เด้ว่า ข้างล่างมันออกตัวใดเนาะเพิ่นก็ได้ยินแต่เขาเว้าเรียกเว้าสามโตเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ยินแต่เขาเว้ากันสามโต เขาเว้ากันสามโตว่า โอ้ยมันออกแล้วเขาเว้าจังซี่เนาะค่ะโอ้ยมันออกแล้วเขาว่าแบบนี้แล้วก็ว่าเราเสดิร์ดขึ้นได้ยินแต่ว่าเขามันออกแล้วแล้วก็เสดิร์ดขึ้นเนาะค่ะว่ามันออก มันออกแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยอันตื่นขึ้นเพิ่นก็จำได้เพิ่นก็จำได้เลยเนาะค่ะเพิ่นก็จำได้ว่าเขาบอกว่าเลขออกแล้วออกตัวนี้ อันนี้ก็เป็นความฝันเพิ่นเด้อแต่ว่าแม่นบ่แม่นก็บ่รู้เนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอามากกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพิจารณาเอาเนาะมากกะจัดคัดกะพานเป็นเลขสามโต เป็นเลขสามโตเด้อค่ะแต่ว่าอาจารย์แอลก็ตัดให้นำบางทีลังลังคนซื้อซื้อซื้อเลขอะค่ะเสี่ยงโชคบ่ค่อยตัดกันก็เลยก็เลยตัดให้นำเนาะค่ะเนาะ ก็เลยตัดให้น้ำตัดตัดออกเนาะค่ะจับเพราะอาจารย์แอลตัดออกมันก็จะได้สามคู่แต่เลขสามตัวมันก็มีแค่มีแค่คู่เดียวเลขสามตัวมีคู่เดียวเนาะค่ะเนาะ จดเด้อค่ะเด้อจดเด้อถ้าผู้ใดว่าสะดวกแคบก็จดเนาะค่ะเลขมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ห้าหนึ่งหก อาจารย์แอลก็ตัดอยู่ที่หาหนึ่งแล้วค่ะตัดให้แล้วอยู่ที่หาหนึ่ง หาหก หนึ่งหกเนาะค่ะเลขมีแค่นี้ค่ะเลขบ่หลายเลขหน่อยคู่ กะเพิ่นเขาก็นี่ล่ะค่ะเพิ่นกะฝันว่าเขามาห้องกันนั่นแหละค่ะที่แรกเขาก็โซกันนานเลยล่ะเพิ่นก็เลยมาบ้านเพิ่นพอมาบ้านเพิ่นเพิ่นก็ได้ยินเสียงเขาเฮกันแตกตึมนะคะ ว่าโอ้ถือกันหลายประมาณนี้เนาะค่ะถือกันหลายคนเขาก็วาจั่งซี้เนาะถือกันหลายคักเพิ่นก็วาจั่งซี้นะ มาที่นี่เพิ่นก็เลยว่าโอ้มันโตได้ล่ะ ถามว่าเพิ่นถือบ่ในฝันเพิ่นบ่ถือเด้อค่ะในฝันเพิ่นบ่ถูก เพิ่นก็ได้ยินแต่เขาห้องบอกว่ามันออกตัวนี้ล่ะเพิ่นวาจั่งซี้นะคะเนาะ เดี๋ยวกะแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะเป็นคุณยายลีเด้อค่ะถามว่าเพิ่นฝันแม่นบ่อันนี้กะบ่ทันมีสถิติมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ฉายาเพิ่นก็ให้คุณยายลีฝันแม่นเนาะค่ะเดี๋ยวอาจารย์แอลก็จะให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะมันเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะผู้ใดมากระจัดผู้ใดขัดกระพาน ผู้ใดมากระจัดผู้ใดขัดกระพานเนาะค่ะเนาะ เป็นเลขคุณยายลีเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันได้ สามโตเนาะค่ะฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออกแล้วเด้อค่ะเด้อหาหนึ่งหกเนาะค่ะ สองโตอาจารย์ตัดให้อยู่หาหนึ่งหาหกหนึ่งหกเนาะค่ะผู้ใดมากกะจัดเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่มากกะพานเนาะ มันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางผู้ใดมากะจัดไปเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดเขาไม่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จเด้อค่ะสวัสดีค่ะ